คอลัมน์ คนปลายซอย ก้าวไกลกับคนรุ่นใหม่ พรรคก้าวไกลนี่น่ารำคาญมาก จะพูดว่าเป็นตัวบูดของระบบรัฐสภาก็ไม่ผิดซะทีเดียว พูดถึงพรรคการเมืองนิยมซ้าย ก็มีมาทุกยุคทุกสมัย แต่เขาไม่บ้าบอคอแตก ถึงขั้นใช้สถานภาพสสเสนอกฎหมายในทางล้มล้าง ทำลายสังคมบ้านเมืองแบบนี้ และทั้งไม่มีใครเขาทำทุราจารสารพัดเรื่อง ให้ชาวบ้านเบื่อหน่ายและรังเกียจประชาธิปไตยเลือกตั้ง อย่างที่พวกก้าวไกลทำ จะค้านจะเห็นต่าง จะเสนอกฎหมายใดก็ไม่มีใครว่า เพียงแต่ให้มันเห็นต่างในทางสร้างสรรค์พอรับได้บ้าง ไม่ใช่มุงหักล้างทำลาย กัดกร่อนบ่อนเซาะให้บ้านเมืองอ่อนแอ ด้วยเป้าหมายแยกแผ่นดินหักยอดฉัตร เปิดประตูให้นอกชาติเข้ามามีอำนาจเหนืออย่างที่ทำ เช่นเสนอให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ เปลี่ยนจากราชอาณาจักรไทยอันแบ่งแยกไม่ได้ให้เป็นแบ่งแยกได้ กฎหมายมาตรา 112 มีไว้เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพพระมหากษัตริย์และราชวงศ์มิให้ใครล่วงละเมิด หมิ่นประมาท ซึ่งประชาชนทั่วไปก็มีกฎหมายคุ้มครองเช่นกัน พวกก้าวไกลคงนึกว่าเท่ รุ่นใหม่ต้องชังชาติชังสถาบัน แสดงตนเป็นปฏิปักษ์ จงเกลียดจงชังพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ วันๆไม่ทำอะไร นอกจากหมกมุ่นแต่เรื่องเพศแล้ว ก็มุ่งแต่จะให้ยกเลิกมาตรา 112 ชนิดเอาเป็นเอาตาย พวกแนวร่วมขบวนการแยกดินแดน3จังหวัดใต้ในพรรคก้าวไกลก็เหมือนกัน เข้าสภา เข้าแดงแกงร้อนรดหัว แทนจะสำนึก กลับใช้สภาที่คุ้มหัว และเรี่ยวแรงจากข้าวแดงแกงร้อนขุดเลี้ยงนั้น กำเริบเสิบสาน ทะยานมุ่งเปิดประตูบานแรกให้ยุบกอรมนบ้าง ให้ยกเลิกสอบต.บ้าง เพื่อสู่ประตูบาน2และ3คือแยกดินแดน เฉือนแผ่นดินไปครองกันเอง นิยามของคำว่าคนรุ่นใหม่มันไม่ใช่แบบนี้ รุ่นใหม่ต้องเสริมสร้าง ต่อยอด สืบสาน รักษา และพัฒนาไปจากฐานรากเดิม ชนิดที่หวังหักล้างทำลาย ขุดรากถอนโคนบ้านเมืองตน แล้วเอาหัวไปซุกวางขาชาติอื่นเมืองอื่น ให้เขาเอามือลูบหัวเหมือนหมา โยนกระดูกพลาสติกให้แทะแบบนั้นนั่นน่ะ มันไม่ใช่คนรุ่นใหม่ แต่มันเป็นเดรัจฉานรุ่นใหม่ในร่างคน ไม่มีสำนึกในชาติ ในบุญในคุณ มีแต่เนรคุณ ไร้ศีลไร้ธรรม ไร้อาย จึงทำทุกอย่างได้เหมือนสัตว์ แม้กลางถนนก็ทำได้โดยไม่อายใดๆทั้งสิ้น ที่พูดนี่เพราะรำคาญเหลือกำลังลากจริงๆ ก็คิดดูสิ จะเป็นเดือนแล้วมั้ง ผมต้องทนไถเฟซปรืดๆให้พ้นไปเร็วๆกับเรื่องสสพรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศ แต่ดูเหมือนชนชาวโซเชียลนิยมเรื่องทำนองนี้กันมาก ทั้งพรรคก้าวไกลทั้งสส ก็เลยออกสตอรี่ก้าวไกลปกขาวแข่งกับละครพรหมลิขิต ชนิดเฉือนกันตอนต่อตอนทุกวัน ภาพลักษณ์สัปปายสภาสถานใกล้จะใช้คำว่าซ่องแทนกันได้อยู่แล้ว จากบทบาทคนก้าวไกล ผมว่านะ แตกพรรคไปอีกสักพักดีกว่า เป็นก้าวไกลพรรคหนึ่ง เป็นใกล้กามพรรคหนึ่งสสที่มุ่งมั่นหน้าที่นิติบัญญัติในรัฐสภาและหน้าที่แยกชาติแยกแผ่นดินก็อยู่พรรคก้าวไกล ส่วนที่หมกมุ่นแต่เรื่องเพศเรื่องเซ็กเรื่องยาดองของเมา เรื่องของกู กูจะให้ใครก็ได้ ก็อยู่ก้าวไกลสาขาสอง คือพรรคใกล้กาม อย่างนี้ดีไหม ถ้าดีก็ปรึกษาท่านรองประธานสภาอ๋อง หรือจะเชิญท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคสาขาเลยก็ได้ เนี่ย จากเรื่องคุกคามทางเพศ แตกดอกออกช่อเป็นเรื่องคนก้าวไกลเอี่ยวรับเงินโรงงานขยะแล้วเห็นไหม ถามว่าจาก4 ปีก่อนแล้วมา3 ถึง 4 เดือนสมัยนี้ นอกจากเรื่องฉาวของพรรค ของคนในพรรค และเรื่องปลุกปั่นแยกชาติล้มสถาบันแล้ว ก้าวไกลมีผลงานอะไรทางนิติบัญญัติในรัฐสภาเป็นคุณูปการกับชาติบ้านเมืองและประชาชนด้วยวิสัยทัศน์คนรุ่นใหม่บ้าง อยากเป็นรัฐบาล คนตาบอดไม่กลัวเสือก็เลือกให้เป็นแล้วแต่ก็เป็นไม่ได้ ต้องไปเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านในสภา จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เป็น และเป็นไม่ได้อีก มันเข้าตำราคบเด็กสร้างบ้านคบหัวล้านสร้างเมืองซะจริงๆ ทำพังหมดทุกเรื่องทุกระบบ แต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆตามความหมายของมันจะไม่ใช่อย่างนี้ รุ่นใหม่ต้องมีวิสัยทัศน์เห็นยอดไม้ใหญ่ ด้วยวิสัยทัศน์ เขาจะมองลึกและมองไกลทันทีว่า เพราะรากใหญ่ ไม้นี้จึงยั่งยืน ฉะนั้นเพื่อให้ไม้ต้นนี้เจริญเติบโตต่อๆไป เขาจะถนอมรักษาโคนคือรากไว้ ไม่ใช่ขุดรากถอนโคนหรือโค่นต้นลงมาเพื่อเก็บผลดกบนยอดมากินกันในวันเดียว คนต่างกับสัตว์ตรงที่สัตว์นั้นมีเพียงความคิดอย่างเดียว แต่คนมีทั้งความคิดและการรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีในคิดและทำนั่นคือมีทั้งคิดทั้งแยกแยะได้ในคิด คือคนรุ่นใหม่ รุ่นใหม่หมายถึงพัฒนาการจากสภาพสัตว์ขึ้นไปเป็นมนุษย์ คือผู้มีใจฝึกแล้วจึงประเสริฐ ส่วนพวกที่มีแค่ความคิด แต่แยกแยะผิดชอบชั่วดีในคิดและทำยังไม่ได้ นั่นไม่ใช่คนรุ่นใหม่ เพียงแต่รูปร่างเป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ เขาเรียกมนุษย์สติรัจฉาโน คือมนุษย์สัตว์เดรัจฉาน พัฒนาให้เป็นมนุษย์เต็มตัวยังไม่ได้ เพราะใจไม่ผ่านการฝึกให้ประเสริฐ จึงเป็นได้แค่สัตว์เดรัจฉานในคราบมนุษย์สอสอ เข้าใจให้ชัด นิยามคำว่าคนรุ่นใหม่ ไม่ได้ดูที่เพศที่วัยที่อายุ แต่ดูที่ความคิด การกระทำ ถ้าคิดอย่างสัตว์ทำอย่างสัตว์ มันก็สัตว์ คือรุ่นเก่า ไม่ได้วิวัฒนาการขึ้นมาเลย ถ้ามีความคิด วิวัฒนาการขึ้นมาเหนือจากสัตว์ รู้บุญรู้คุณ ซื่อสัตย์กตัญญู รู้บุญรู้บาป ถ้าอยากเห็นต้นไม้งาม ก็ต้องบำรุงราก นี่คือคนรุ่นใหม่ ก้าวไกลใช้นิยามนี้เป็นประหลอดวัดอุณหภูมิสสทั้งภาคดูนะ ว่าคนไหนคนรุ่นใหม่ที่เรียกมนุษย์ คนไหนคนรุ่นเก่า ยังอยู่ในสภาพมนุษย์สัตว์เดรัจฉาน ถ้าแยกแยะได้ เลือกตั้งสมัยหน้า ถ้าคนตาดีเลือกเข้าสภามากๆอีก ก็จะได้เป็นรัฐบาลสมอยาก อย่างพลโทพงศกรรอดชมพู อดีตแกนนำอนาคตใหม่ก้าวไกล นับเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า ก็ช่วยกันพิจารณาทีสิ นายรังสิมันต์โรมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร เขาตั้งพลโทพงศกรเป็นที่ปรึกษาคณะกมธ.เรื่องยุบกอรมน พลโทพงศกรให้ความเห็นว่า ควรนำโมเดลแบบ Homeland Security หรือกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐ มาใช้แทนกอรมนแบบในปัจจุบัน นั้นพี่ยูนบริเนอร์เสนอเอาเบอร์ตีนสหรัฐมาตัดรองเท้าให้คนไทยใส่ทันทีเลย ถามคำเถอะ สหรัฐเขาตีนเบอร์ไหน แล้วไทยเราตีนเบอร์ไหน เป็นอดีตทหารนายพลโทไม่ใช่เหรอ แล้วไม่รู้หรือว่าการตั้งกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐกับกอรมนของไทย ทั้งภารกิจ เป้าหมาย เจตนา มันต่างกันคนละโลก Homeland Security งานเขาคือการรุกรานชาติอื่นที่ไม่สยบยอมเพื่อความมั่นคงของสหรัฐ นั่นคือความมั่นคงของเขา แต่ความมั่นคงภายในของไทยเราและความเป็นประเทศเรา มันเหมือนสหรัฐเขาไหมล่ะ ถึงสะเอ๋งจะนำ Homeland Security ของสหรัฐมาเป็นโมเดล ปรับกอรมนของเรา เลียนแบบเขา โจทย์มันคนละโจทย์ ปัญหาและตัณหาสหรัฐ ของเขาแบบต้องเป็นเจ้าโลก แต่ของเราใช้คนและของที่มีอยู่ ปรับสภาพผสมผสานไปรองรับงานเฉพาะกิจในแต่ละรูปแบบ เพื่อรักษาความมั่นคงภายใน เพื่อธำรงชาติ ศาสตร์ พระมหากษัตริย์ ขจัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนยามมีภัย มิใช่มุ่งหมายไปรุกรานหรือไปรบรากับใคร ซึ่งนั่นเป็นภารกิจของกองทัพเขาโดยตรง มิใช่ภารกิจกอรมน ปากก้าวไกลก็อ้างว่ากอรมนเป็นหน่วยงานซ้ำซ้อน เป็นรัฐซ้อนรัฐ แต่พงศกรกลับเสนอให้ปรับตามโมเดลกระทรวงมาตุภูมิสหรัฐ จากกองอำนวยการเป็นกระทรวงแบบนี้ ไม่ใช่แค่รัฐซ้อนรัฐ แต่เป็น Homeland Security ไทย เพื่อการแทรกซึมและรุกรานชาติอื่นสาขาสองของสหรัฐ เอะอะก็จะลอกแบบเขา รัฐธรรมนูญก็ตัดรองเท้าตามเขา โดยไม่ดูตีนตัวเอง จนเดินกระโผลกกระเพลกมาร่วม100 ปี ยังไม่มีสำนึก นี่แค่กอรมนยังจะไปเอากระทรวงมาตุภูมิสหรัฐมาเป็นต้นแบบ ก็ให้ก้าวไกลร่างกฎหมายเสนอรัฐสภา ให้ไทยยื่นขอเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐอเมริกา ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปซะเลยเป็นไง เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้มันเป็นเรื่อง เรื่องเล็กก็ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ที่เรื่องจันไร ไม่คิดทำให้เป็นเรื่องศรีวิไลขึ้นมาบ้างล่ะ ผมไม่งอก ก็เป็นรุ่นใหม่ได้ แต่เซลล์สมองไม่งอก เป็นรุ่นเก่าอยู่กับผมไปก่อนละกัน